แล้วตอนนี้ก็พูดถึงถ้าพูดถึงว่าประวัติหลวงพ่อบังเอิญเกี่ยวกับวัดจุฬามณี วัดจุฬามณีนี่มีรู้สึกจะมีอยู่3วัดมีที่อัมพวาที่หลวงพ่ออิฐศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
ตรงนี้ ตอนนี้วัดจุฬา ท้าวเวสสุวรรณกำลังดังนะวัดนี้แล้ววัดที่
อ่า
บูม
2ก็คือพิษณุโลกก็คือที่หลวงพ่อบังเอิญไปประกอบพิธีเขาเรียกล้างอาถรรพ์ไอ้ที่ที่2เนี่ยแหละคือที่ที่มีไอ้ที่ที่3ที่ตรงไหนใน
อ่าไม่เป็นไร <laughs>
ตรงนี้ผมจำไม่ได้เอาเป็นว่ามีเขาว่า
เอาที่
ทราบมามี3ที่
เอาที่พิษณุโลกกันดีกว่า
ที่พิษณุโลกที่พิษณุโลกเนี่ยหลวงพ่อบังเอิญท่านไปแก้อาถรรพ์วัดเขาบอกแปลกว่าวัดเนี่ยไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยดูแล้วเหมือนจะเจริญพอจะเจริญขึ้นมาก็ ทรุดหวบมาก็เหมือนกับคล้ายจะเป็นวัดร้างใครมาอยู่ก็พอทำท่าจะเจริญมันก็ทรุดหวบลงไปอีกมันก็เหมือนกับว่า เอ๊ะมันแปลกนะดังสมัยตอนหลวงพ่อบังเอิญมีชีวิตอยู่ก็คือปี24249กว่า
สี่ครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าช่วงนั้นนะก็หลวงพ่อเอิญก็ทำช่วงไหนผมจำไม่ได้รู้แต่ว่ามีคนมานิมนต์ท่านไปทำพิธี อันทีแรกเลยนะคือเชิญวิญญาณ
อ่า
เชิญก็มีเรื่องเล่าว่าวัดเนี่ยสมัยก่อนเดิมทีเนี่ยมีกุลบุตรก็คือคฤหัสถ์ที่ พระอินทร์นะเขาเห็นว่าเป็นบุตรกตัญญูแต่คราวนี้ว่าเขาบ้านเขายากจนได้โอกาสมีการบวชหมู่อุปสมบทหมู่ ถ้าการบวชอุปสมบทหมู่เนี่ยก็คือเอาตัวแค่เอาตัวเขาเข้าไปอาสาเท่านั้น ก็มีคนออกค่าไตรค่าจีวรให้อะไรให้แต่ในบ้านของเขาก็จนทีนี้พระอินทร์เนี่ยก็เห็นการนี้ว่าคนกตัญญูคนนี้หรือคนที่จะกำลังจะสิ้นบุญเนี่ยหมดบุญนะจะต้องตายแล้ว ก็อยากจะให้ต่อบุญในผ้าเหลืองเผื่ออนาคตข้างหน้าจะได้มาสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปอีกนึกออกป่ะก็ไอคนที่จะตายนี่ก็จะไม่ตาย พอทีนี้ทางวัดเขาก็ปิดรับประกาศไปแล้วปิดประกาศรับไปแล้วทีนี้คนคนนี้เข้ามาที่หลัง ก็มาขอเข้าโกนหัวขอเข้าหน้าโบสถ์เข้าตรงหน้าโบสถ์ตรงเวลาโบสถ์หลวงพ่ออุปัชฌาย์ก็ไม่ยอม ยังไงก็ไม่ยอมมันเกินไปแล้วอีกรูปนึงก็ไม่ได้ไม่รับยังไงก็ไม่ไปบวชที่อื่นไปอยู่ที่อื่นกันยังไงตรงนี้ก็คือเต็มปิดแล้ว ถือแข็งอย่างนั้นแหละจนกระทั่งว่าขอบวชไอ้ตัวคนจะตายเองนี่แหละขอบวช ก็พอขอบวชไม่ให้บวชเสร็จปุ๊บก็เอาก็สาปแช่งเลยด้วยความ คับแคบใจดำของตัวหลวงพ่อที่ไม่รับบวชเนี่ย
ที่ไม่ให้บวช
ก็ขอสาปแช่งให้ตัวท่านตัวหลวงพ่อแล้วก็ตัววัดเนี่ยอย่าหาความเจริญอีกไม่ได้ ให้มันก็เรียกอะไร ทรุดลงไปแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมันแปลกตรงที่ว่าพอพูดจบวาจาตัวเองก็ตายไป ไอ้ตัวคนพูดก็ตายทันทีแต่ทีนี้ตายแล้วมันกลายเป็นซาก
พูดต่อ อ๋อ
นึกออกมามันซึ่งมันผิดลักษณะของคนตายที่วิญญาณออกจากร่างกายแล้วมันกลายเป็น
เป็นศพธรรมดาอ่า
เป็นศพธรรมดา เมื่อกี้ที่พูดว่าตายแล้วเป็นซากในหมู่บ้านผมเคยเกิดเรื่องครั้งหนึ่งกับคนรุ่นพี่เรา คนคนนี้เราตายมานานไม่รู้แต่ไปงานบ้านเจ้าอยู่ๆก็น็อกปุ๊บปุ๊บล้มไปพวกก็คิดว่าเมาเหล้าแล้วน็อกเอาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งที่โรงพยาบาลประจำอำเภอขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสมัยก่อนฮอนด้าเก่าๆ ขี่กันไปเสร็จปุ๊บไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าไอ้พวกนี้เอาศพมาเล่น เอาศพมาเล่นกับหมอมาทำอย่างนี้ทำได้ยังไงบอกคนมันเพิ่งจะกินเหล้ากันในวงเหล้าน็อกปุ๊บมันจะตายปุ๊บมันจะเป็นซากเลยได้ยังไง
เป็นซากเลย
นี่แหละเรื่องนี้มันก็เลยมันมีประวัติข้างตัวที่มันเกิด
มันยังเคยมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดขึ้น
อย่างนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา
อ่า อ่า
มันแล้วก็มีกลุ่มในเรื่องเนี้ยมันก็บอกว่าเราพูดมาเราเกิดเรามันเหมือนกับว่ามันก็มีเรื่องเกี่ยวอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยเข้าใจพอนี้วัดนี้ก็ดูหลังจากที่คนตายกลายเป็นซากเสร็จวัดนี้ก็เริ่ม
เป็นซาก เริ่ม
ทรุดโทรมเริ่มเสื่อมถอยตัวเจ้าวาดก็ถึงการวิบัติถึงละสังขารไปวัดนี้ก็ไม่ได้มีความเจริญมาจนกระทั่งมี หลวงพ่อเบาเอิงมาก็คือเหมือนกับวาระกรรมของวัดนี้คงจะหมดคำสาปต้องคำสาปอันเนื่องด้วยผู้มีบุญ มาโปรดก็คือผู้มีบุญมารู้ในที่นี้ในจังหวะนั้นเขาบอกว่าหลวงพ่อเบิงในดังมากในยุคนั้น เกี่ยวกับเรื่องการเชิญวิญญาณ หลวงพ่อท่านท้าเลยนะทำกงเต็กนะ ทำกงเต็กนะแล้วเชิญวิญญาณให้ในวันสุดท้ายสมัยก่อนไม่ได้ทำกงเต็กทำเช้าเลิกเย็นถ้าเลิกมืดอย่างนี้ไม่ใช่ ทุกวันนี้ที่พวกเราพระมหายามีกงเต็กทำรวมไปถึงฆราวาสคฤหัสถ์ด้วยก็มาจากท่านนี่แหละ เพราะว่าท่านบอกว่าทำกงเต็ก7 วันตั้งแต่วันตายใส่โลงทำพิธีกรรมใส่โลงให้ด้วยทำพิธีกรรมหลายๆวันใน7 วันเนี่ย จนกระทั่งวันสุดท้ายบอกว่าทำพิธีเชิญวิญญาณมาแล้วถ้าวิญญาณมาเข้า พูดว่าทำกงเต็กแล้วไม่ได้ไอ้พวกของที่พระทำไปให้พวกบ้านก็ได้พวกบุญกุศลเรื่องไอ้ที่พระสวดมนต์เนี่ยถ้าไม่ได้หลวงพ่อเบอร์เอิงยินดีไม่เก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวแต่แดงเดียวสมัยก่อนไม่เก็บตังค์แม้แต่แดงเดียวเพราะสมัยก่อน 4,000 บาท 4,500 บาทหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า 4,500 บาทเนี่ย7 วันคือค่ารถค่าโรงครัวพระจะเอา ทำก็เรียกทำอาหารกินเองก็จะมีแม่ครัวต้องจ้างแม่ครัวไปในสมัยก่อนนะไปเปิดโรงงิ้วคล้ายๆโรงงิ้วอย่างนี้ ในสมัยก่อน อันนี้ก็คือเท้าความเกี่ยวกับเรื่อง ของวัดจุฬามณีที่กลับมาในก็หลวงพ่อได้ไปทำพิธีเชิญเทพเจ้ามาเข้าก็คือเป็นรู้ที่หลังว่าเป็นพระอินทร์สูง ว่ามาเข้าร่างเด็กของผู้ชายในคราวนั้นก็เลยมีการสาปแช่งไปเพราะว่าคือความแล้งน้ำใจใจดำก็ หาความเจริญอีกไม่ได้ก็จนกระทั่งหลวงพ่อเอิญเรียกมาแล้วก็ให้มาขอขมา เขาเรียกก็คือตัวหลวงพ่อเอิญกับคณะญาติโยมกับเจ้าวาดชุดใหม่ มาขอเข้ามาขอเขาเรียกก็ขอให้ท่านอภัยโทษแล้วก็ให้ช่วยอำนวยอวยชัยให้วัดกลับมาเจริญขึ้นเท่าปัจจุบัน ที่ยังมีอยู่สืบต่อพุทธศาสนานี่ก็มันเป็นเรื่องในส่วนหนึ่งที่มันมีการเขียนบันทึกไว้